พร้อม ส่งถึงมือทุกท่าน ทุกท่านจะได้สิ่งนี้นะคะ ทุกท่านเลย สวัสดีก่อน <laughs> ลืมสวัสดี ด้วยความ ด้วยความดีใจ ด้วยความดีใจว่าทุกท่านจะได้สิ่งนี้นะคะ เอ่อ วันนี้นะคะ ตาก็มาตรวจดูความเรียบร้อยจากเด็กชายเพชร บัดดี้ของพี่ตาเอง คือก็ได้บอกน้องเตรียมงานไม่ได้หยุดกันเลยค่ะ พอจบวันงานรักศรัทธาตถาคตก็เริ่มจัดเตรียมสถานที่สำหรับเตรียมต้อนรับทุกท่านในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยกันนะคะ มาอยู่กับกุศลด้วยกัน เจอกันยิ้มกันมองกันด้วยสายตาแห่งความรักนะคะ อันเนี้ยอะไรอย่างไรไปทุกท่านอ่ะพร้อมยังเรียกพร้อมกันกับตานะพระอาจารย์คะ อาจารย์คะเห็นนะเรียกตามยัง <laughs> เม็ดฝนค่ะเม็ดฝน
ว่าไง
อวดค่ะพอเห็นหน้าก็ดีใจดีใจกับทุกๆเม็ดฝนที่จะมาที่ตาเตรียมเอาไว้ต้อนรับนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยกัน
อือฮึ อืม อือฮึ อืมใช่
โดยการรับไปเต็มๆจากพระอาจารย์เลยค่ะวันนี้พระอาจารย์กราบขออนุญาตถามแทนเม็ดฝนพระอาจารย์นึกยังไงมอบให้ทุกผังเลย
อ่าฮะอืม อ่าฮะ อ๋อก็เห็นว่ามันมันเป็นประโยชน์นะตัวผังเพราะว่าเอ่อการได้ดูผังแล้วก็
ค่ะ ครบเลยนะคะเนี่ย
เออทำความเข้าใจกับตรงเนี้ยนะพระเออพระสูตรที่เกี่ยวข้องที่จำเป็นเนี่ยมันก็จะมีอยู่ครบในแต่ละเรื่องใช่
ทั้งหมด ค่ะ ในนี้ทั้งหมด ค่ะ
อ่าพร้อมเล่ม
ทั้งหมดมีกี่ผังคะ
อ่าเล่มหน้าข้อแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยตอนเนี้ยมันมีเจ็ดผังแต่ผังที่เจ็ดก็คือเราเพิ่งแจกไปอันนี้ก็เลยเอาที่เคยแจกมาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าหกผังอ่าเพราะบางทีผู้ใหม่อาจจะยังไม่เคยได้นะแต่ผู้เก่าอ่ะคงจะเคยได้แล้วถ้ามางานรักศรัทธา
ค่ะ อ๋อค่ะ งั้น
อ่าแต่ผู้เก่าที่ยังไม่ได้มาก็อาจจะยังไม่ได้
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่ใช่
โอ้โหคุณ
ได้ครบเลย
คุณได้สิทธินั้นทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่ในวันนี้นะคะ
อ่าใช่ฉลองเลยฉลองฉลองปีใหม่กันอืม
ฉลอง นะคะ อาจารย์เมตตาพาไปชมโรงงานพระพุทธเจ้าหน่อย
อือฮึอือฮึอืม
อาจารย์จัดแจงไว้อย่างโอ้โหกริบเลยอะค่ะ
อืม อ่าฮะ
ทึ่งทึ่ง
มีผังอันนี้อันนี้กำลังกำลังเอามาตอนนี้หมดไปเบิกอยู่จิตมโนวิญญาณนะอนาคาสกทาคาอตมยตานะวิญญาณสี่ระดับแล้วก็ครั้งแรกนั่นก็คือภพภูมินะ
อันนี้กำลัง ไปเบิก
เนี่ยองค์ความรู้ทั้งนั้นนะอย่างเช่นภพภูมิที่ เรียงตามลำดับ ที่พระศาสดาทรงตรัส พระสูตรเล่มหน้าครอบพร้อมพระองค์เรียงลำดับอย่างไรแทรกอะไรไว้ตรงไหนนะอ่าเราก็จะมีไว้ให้ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะส่วนของเรื่องนั้นนะจากนั้นมาก็เป็นเรื่องของอนาคามีที่เราสืบค้นต่อ เราจะได้ทราบว่าอนาคามีเนี่ยละสังโยชน์ กันได้กี่ข้อกันแน่นะ และเรื่องอนาคามีเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ซับซ้อนนิดนึง นะต้องใช้ สมาธิในการอ่านนะแต่จะทำให้เกิดประโยชน์เยอะเพราะจะเชื่อมข้อธรรมหลายเรื่องมากนะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการเข้าไปเจอเรื่องของจิตมโนวิญญาณว่า มันเป็นตัวเดียวกันหรือไม่ได้เป็นตัวเดียวกันอะไรมาก่อนอะไรมาหลังเพราะอะไรมีอะไรจึงมีนะ มโนมาก่อนต่อไปเป็นวิญญาณต่อไปเป็นจิต ด้วยอุปมาอะไรของพระศาสดา ต่อมาเราก็ เริ่มเข้าไปเจอในเรื่องของ สกทาคามีนะ สกทาคามีที่กลับมาสู่ โลกนี้คราวเดียวเนี่ยมันโลกไหนกันแน่นะ เราก็จะได้คำตอบว่านั่นคือเทวดากามภพนั่นเองนะเป็นโลกที่เขากลับมาสู่อีกครั้งเดียวแล้วก็จะปรินิพพาน จากนั้นเราก็ไปเจอเรื่องของ อตมยตา ว่าอตมยตาเนี่ยเรา คงพอเคยได้ทราบหรือได้ยินบ้างสำหรับพวก hardcore ทั้งหลายพวกนักปฏิบัติหรือพวกชอบสั่งสมสุตตะ ในคำพระศาสดาแต่เราจะยังไม่ทราบว่า นิยามของคำว่าอตมยตาเนี่ยหรือความหมายของมันที่แท้จริงเนี่ย มันคืออะไรนะ วันนี้เราก็ได้ทราบแล้ว นะสืบค้นจนได้เจอคำตอบที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นั่นคืออะไร อนิจจังวิปริณามะวิราคะนิโรธะคือไม่เที่ยงแปรปรวนจางคลายดับนะ และการรู้สิ่งนี้อตมยตานำไปสู่อนัตตสัญญา จะปรากฏขึ้นจะมั่นคงขึ้นมานะ แล้วก็เราก็ไปเจอในเรื่องของวิญญาณสี่ระดับนะ รัศมีของแสงบางๆที่แปะบนพื้นซึ่งเปรียบเหมือน วิญญาณเนี่ย พระองค์ แยกความหนาของมันไว้ด้วยว่าถึงสี่ชั้นนะสี่ชั้นของมันหมายถึง อุปาโทเกิด ทิฏฐิตั้งขึ้นอภินิพพติสำเร็จอย่างยิ่งแล้วก็ ปาตุภาโว นะปรากฏภพนะ สำคัญอย่างไรสำคัญว่ามันเป็นสิ่งที่ เกิดตามเหตุปัจจัยเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่ชีวิตนะ ล่องลอยไปในภพนั้นภพนี้ไม่ได้นะเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้น จะทำให้เรารู้เหตุปัจจัยของ ธาตุตามธรรมชาติว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดนั่นคือ วิญญาณมาก่อนนะวิญญาณได้ภพนะปรากฏภพแล้วก็จิตเกิดปฐมังจิตตังแล้วก็วิญญาณปรากฏเป็นนะเนี่ยแหละองค์ความรู้ทั้งหมดที่อยากจะให้พวกเราได้ทราบนะใส่กรอบติดเป็นผังไว้ที่บ้านได้เลยนะหรือจะพับแล้วพกติดตัวพาไปก็ได้นะ รวมๆแล้วก็ขออนุโมทนานะ จากพวกเรา ทุกคนทุกๆเม็ดฝนเนี่ยทุกอย่างเนี่ยสำเร็จได้ด้วยจาคะสัมปทาของพวกเราทุกคนนะก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็อนุโมทนา ในจาคะสัมปทาของ ทุกๆท่านทุกๆเม็ดฝนมาณโอกาสนี้สาธุ
โอเค ก็พอได้ทราบโดยสังเขปนะคะของที่มาของแต่ละผังทั้งหมดณวันนี้เจ็ดผังแล้วและกับอีกยี่สิบเล่มเล็กที่พระอาจารย์เมตตาสืบค้นมาให้พวกเราณเบื้องต้นที่เราจะพกพาหรือเอ่อนำไปศึกษาง่ายๆสั้นๆตามบทธรรมที่เราสนใจทุกบทธรรมได้หมดเพียงแค่หนึ่ง บทธรรมก็สามารถบรรลุธรรมได้นะคะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ที่พระอาจารย์เปิดธรรมให้เราได้ทราบนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของพวกเรานะคะอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราจะได้เอ่อ เอาวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี้ยค่ะมาฟังธรรมครบทุกบทธรรมเลยนะเห็นไหม ทั้งหมดเจ็ดผัง โดยสังเขปรวบรวบในวันเดียวที่เราจะมาฟังกันนะคะก็เชิญทุกท่านนะคะตาก็เตรียมที่ต้อนรับทุกท่านแล้วก็ยังไงคะ มาบอกรักกัน นะคะและก็ พบกันค่ะ อนุโมทนานะคะกับทุกเม็ดฝน